เจ็บนิดนึงนะครับ
จะได้แข็งแรงนะคะคนเก่งนะ
โอ้หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงใครแกล้งหนูใครแกล้งหนู
ขอฉีดวัคซีนครับ
ไงลูกชิ้นน้อย
ลูกชิ้นของแม่ สวัสดีค่ะ
อยู่กันครบครอบครัวเลยกันเองครับ
พร้อมเองครับ
เฮ้ยอันนี้พลอยเอง
เอาเอาพลอยเองก่อนก็ได้
พูดจิพูดจิ
พลอยเองและ พร้อมเองค่ะ
เดี๋ยวก็จะพูดอย่างเดียว อ่าวันนี้เราแต่งตัวกันสำคัญพลอยแต่งหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เราจะต้องออกนอกบ้านเป็นครั้งแรกของน้องพร้อมเด็กชายกันทีกันตถาวรซึ่งจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะกังวลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโดยสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ ไม่พูดเลยแล้วกัน
แล้วดูอีพ่อเป็นอะไรหนวดเขาไม่โกน
เคยดูนี่ป่ะ American History X อะ
โอ้ยไม่มีอ่ะ
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันอ่ะโคตรเท่ในตำนานอ่ะ
เขาบอกอะไรก็ไม่รู้แบบป้า
ทีนี้มันก็เกิดความกังวลเล็กๆน้อยๆเนื่องจากว่าตอนนี้เชื้อโรคมันก็เต็มไปหมดอย่างกันกับพลอยนี่ตอนนี้ก็รอฉีดวัคซีนกันอยู่แต่เด็กเนี่ยฉีดวัคซีนไม่ได้ถ้าทุกคนได้ดูข่าวหรือติดตามข่าวสารคือไปจนถึงอายุ สิบแปด ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปฉีดเพื่อเป็นการทำเพื่อลูกหลานด้วยจะได้ไม่เอามาแพร่เชื้อใส่เจ้าลูกชิ้นลูกนี้เหมือนป้าหรือเหมือนม้าเนี่ยเราเนี่ยตอนนี้
มีแต่คนบอกเหมือนแม่
วันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าขับรถเองมีมาม้ามีหนูแล้วก็มีพี่วินะครับ
มือปราบเป็นพี่เลี้ยงน้องพร้อมนะคะอ้าวแล้วเราไปโรงพยาบาลแล้วลูกยังไงอะ
ก็นั่งคาร์ซีทไปไงก็ปลอดภัยอยู่แล้ว
นั่งคาร์ซีทไม่ใช่แล้วตอนถึงโรงพยาบาลเราอุ้มไม่ไหว
อ่า เราซื้อรถเข็นมาแล้วครับ
เออ
เรียบร้อยซึ่งรถเข็นมันมีวิธีการเลือกหลายๆอย่างนี่ก็อ่านบทวิจัยมาหมดและอ่านข้อมูลทุกอย่างว่าอันไหนที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทารกแบบนี้ต้องเรียกว่าเป็นเด็กแรกเกิดเพราะปัจจุบันณวันนี้นะครับเพราะอายุยังไม่ถึงสองเดือนเลยควรจะเลือกรถเข็นแบบไหนดีและความสะดวกสบายซึ่งเหมาะกับแต่ละบุคคลแต่เนี้ยคือคิดว่าดีที่สุดแหละเดี๋ยวไปเลือกมาให้ดูแม่จะได้ใช้ได้ด้วย
เอามาดูซิให้พ่อมีสิทธิ์เลือกอ่ะจัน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 ไหนดูสิครับ
อ่านี่ครับ
present ซิมันดียังไง
ข้อดีอย่างแรกของมันก็คือมันตั้งได้ไงคือมันตั้งได้เนื่องจากว่ารถเข็นบางยี่ห้อมันตั้งไม่ได้มันก็ต้องคอยกังวลกังวลอะไรแบบนี้ใช่ไหมไหนจะลูกไหนจะรถเข็นแต่เนี้ยตั้งได้แล้วก็ความสะดวกสบายคืออันดับหนึ่งเลยรถเข็นคันนี้ออกแบบโดยกุมารแพทย์ประเทศญี่ปุ่นพอขึ้นชื่อแบบนี้ปั๊บทุกอย่างโอเคหมดอยู่แล้วและสามารถใช้ได้โดยมือเดียวหรืออาจจะมือเดียวไม่ได้สำหรับการทำได้ดูนะ
ไหนโชว์ซิ
นี่คลายล็อก จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
เป็นรถเข็นได้เลยครับ
สะดวกเลยอ่ะ
และน้ำหนักเบาด้วยซึ่งรถเข็นคันนี้สามารถใช้กันได้แบบยาวๆเลยจนแบบลูกโตขายาวได้เลยเพราะมันสามารถปรับได้
อ๋อก็คือถ้าโตมาขาก็จะห้อย
อันนี้ขาสั้นอยู่
ได้
สักพักปรับเป็นห้อยได้ซึ่งเดี๋ยวไปดูอันนี้ทีละกันเอาชื่อแบรนด์ก็คือชื่อแอปปิก้าเคยได้ยินใช่ไหมทำข้อมูลมาบ้างซึ่งอันเนี้ยสะดวกสบายมากๆสมมติถ้าเข็นปกติก็อย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ นี่อยากเห็นหน้าลูกเหรอจ๊ะก็แค่ปรับมาแบบนี้
ส่วนใหญ่เบบีเขาต้องให้เข็นแบบนี้แหละเพราะเราจะได้ดูลูกด้วยมันตั้งเกินไปอะบีปรับนอนได้ไหม
เอาได้สินี่ไงแค่ปุ่มเดียวตรงนี้ข้างหลังเราก็ดึงมาเลย ปั๊บเขาก็จะนอนได้แล้ว
เฮ้ยสะดวกแบบนี้
อ่า
นั่งได้นอนได้
เอาลูกเข้าก็ง่ายๆเอานี้ออก
เออดีอ่ะดีอ่ะ
เห็นไหมครับ อ่านี่ก็สายเบลต์เข็มขัดนิรภัยล็อกอย่างดี
เออ
นี่ ปั๊บเสร็จนี่เป็นภาพแบบนี้ได้เลยซึ่งอันนี้สามารถกัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นี่
ดีงาม
ใช่แล้วก็สามารถเปิดดูลูกได้ด้วยเช่นกันอย่างนี้
เฮ้ยฟังก์ชันเขาดีอ่ะ
มันสะดวก
อยากลองอ่ะอยากรู้ว่าผู้หญิงอย่างเราอ่ะจะทำได้ไหมเวลาเผื่อบีไม่อยู่
เอาละได้ถ้างั้นเดี๋ยวกันลองเก็บให้ดูก่อนนี่ครับแน่ เอากลับไปที่เดิมเนี่ยมือเดียวเก็บไปละแค่เรียบร้อยอ่ะบีลองไหม
อื ม นิ่งเลยเขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาจะโดนฉีดยาฉีดวัคซีนคงจะร้องแบบ ก็คือมันมีตัวล็อกถ้าสมมติเราอยากให้เขาอยู่นิ่งๆคือเราก็ล็อกไว้แบบนี้แต่ถ้าเราอยากปลดล็อกก็คือปลดล็อก มือเดียวว่าแม่จะทำได้ไหมมือเดียวว่าแม่จะทำได้ไหมหนึ่งสองสาม เฮ้ย
โอ้แม่เก่งจังเลย
เฮ้ยมันสะดวกนะเวลาคุณพ่อไม่อยู่คุณแม่ก็สามารถทำเองได้โดยไม่ต้องรอใคร
ฟังก์ชันอื่นๆก็ตามปกติอยู่แล้วครับปรับนอนปรับเอนได้ความสูงความเตี้ยอะไรได้หมดที่สำคัญคือระบายอากาศได้ดีเพราะว่าเขาก็จะไม่ร้อนด้วยวันนี้ที่บอกว่าจะต้องออกจากบ้านไปฉีดวัคซีนความเป็นห่วงนอกจากเรื่องของเชื้อโรคแล้วเป็นห่วงเจ้าลูกชิ้นลูกนี้แหละ
ฉันว่าเขาต้องกรี๊ดแน่เลยอ่ะเพราะขนาดแค่ฉี่เนี่ยเขายังร้องเลยกรี๊ดแค่แบบ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน
ตอนนี้คือกันกับพลอยก็ทั้งทำคลิปบ่อยทั้งไลฟ์บ่อยก็จะมีคอมเมนต์มาช่วยเราเลี้ยงลูกเนาะซึ่งขอบคุณมากทุกๆอันเลยเราก็ปรับใช้ในแต่ละคอมเมนต์นะครับบางคนจะคอยเป็นห่วงว่าเอ้ยทำไมลูกดูตัวเหลืองๆหรือเปล่าเหลืองครับเพราะว่า
อุ้ย แสงเหลืองแสงเหลือง
ครับไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนไปเจอกันอีกทีที่โรงพยาบาลสมิติเวชไปจ้ะ
ไปค่ะ พร้อมไหมพร้อม
เอาละครับมาถึงโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วครับเตรียมรถเข็นก่อนเลย ไปรับลูกก่อน อย่างอย่างนี้จ้า
มาถึงเวลาลงรถเข็นแล้ว
มา โอ้โห วิธีการไม่ยาก
มือเดียวนะอีพ่อก็คือมือหนึ่งอุ้มลูกมือหนึ่งเปิดนะจ๊ะ
อ่าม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 า
อ้านั่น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 กำลังหลับเลยครับ
อ่ามา นี่ เข็มขัดนิรภัยของผม
แดดแรงต้องกันแดดไว้ด้วย
แวบแวบ
นี่คือปลอดภัยมากๆไม่ใช่แค่กันแดดอย่างเดียวนะคะสามารถป้องกันเชื้อโรคได้เพราะว่าเบบีเขายังไม่สามารถใส่หน้ากากได้เหมือนพวกเรานะคะ
เห็นแบบนี้ดีกว่าจะได้มองลูกได้ด้วย
อ่ะเปิด มา
โอเคเข้าข้างในกันดีกว่าครับ นี่สวยงามย้ำอีกทีอันนี้คือแอปปิก้าหาซื้อได้ที่ร้าน Baby Gift นะครับรถเข็นยี่ห้อนี้สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าแบรนด์ทั่วๆไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ทำให้เขาหลับสบายด้วยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นิ่ง นิ่งสนิท
เออนี่ที่มันเลื่อนแบบดีๆเพราะว่าอะไรแบบ
นี่ไงเห็นสีแดงๆนี่ไหมมันคือระบบรองรับแรงกระแทกแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่
มันเหมือนโชครถเลยอ่ะทุกคน
มาดูกันว่า <laughs> การฉีดวัคซีนวันนี้จะเป็นเยี่ยงไรเดี๋ยวเอากระเป๋ากันนะ
กระเป๋าโดเรมอนคุณพ่อ
เมื่อ เมื่อก่อนจะต้องเป็นแบบกระเป๋าแฟชั่นเดี๋ยวนี้กระเป๋าของลูกล้วนๆพิธีกรพ่อลูกอ่อน
ทุกอย่างต้องระมัดระวังขั้นสูงสุดไปจ้ะ
ไป ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะน้องพร้อม
นี่ พี่เขาเห็นหนูตั้งแต่หนูยังอยู่ในท้องแม่เลยนะเนี่ยจะได้เห็นตอนเลี้ยวนี่คือพิสูจน์มาแล้วเลี้ยวในที่แคบลูกยังหลับสนิทเลย หลับรอฉีดวัคซีนอ่ะรู้เรื่องเดี๋ยวให้กินนมก่อนนะจะได้สงบสงบนะในระหว่างรอนะครับเดี๋ยวดูอาการการฉีดวัคซีนครั้งแรกของน้องพร้อม
น้องพร้อมครับ โอ้โหน้องพร้อม
โอ้โห โอ้โห
ดูซิเรามาลุ้นน้ำหนัก
เตรียมชั่งน้ำหนักหนักเท่าไหร่ครับดูซิ
สี่
สี่จุด
สี่สองสองศูนย์ค่ะ
สองสอง ต่อไปวัดความยาว
ครับ เดี๋ยวนะลูกความยาวห้าสิบสามเซนค่ะ
ห้าสิบสามเซนแล้วครับสูงยาวเข่าดีมากลูก
อยู่แล้วสวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้เลยครับคุณแม่ศีรษะทางนี้นะครับได้เวลาฉีดวัคซีนนะครับ
เออ เออ
ตับอักเสบบีเข็มที่สอง
เดี๋ยวคุณแม่จับมือลูกนะลูกผมจะฉีดที่ต้นขาข้างขวานะครับเจ็บนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวจะได้แข็งแรงนะคะคนเก่งนะกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินนมเดี๋ยวไปกินนม
แต่จะมีให้รางวัลนะ
เก่งมากครับ
โอ้เก่งจังเลยโอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โหหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงใครแกล้งหนูใครแกล้งหนู
คุณหมอฉีดวัคซีนครับ
นิดเดียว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 
<laughs> สบายนิดเดียวเองลูกเก่งมากลูก
เฮ้ยเก่งมากหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วที่รอคือหิวครับ
นะ
เฮ้ยผิดคาดเว้ย
นะ
อู้ดูหายแล้ว โอเคเก่งสุดๆเลยครับเก่งจังเลยครับ
คุณแม่เก่งนะเนี่ยเอาอยู่เลยนะลูกแม่ยังไม่หายเจ็บนะ
ยังไม่หายเจ็บเหรอคะเก่งมากเลยค่ะ
อ่าอยู่กับแม่ไงปลอดภัยความรู้สึกนี้ต้องให้ลูกรู้รู้นะครับว่าแม่ protect เขาอยู่นะจ้างเขาเลี้ยงไม่ได้แบบนี้นะต้องเลี้ยงเองครับผมเนี่ยเขาไว้ใจเรานะครับเด็กรู้สึก
เก่งมาก
secure นะครับ อันนี้ของดีนะครับ
เย
ของดีเลยอันนี้ของดี
้
โอเคครับ
เสร็จแล้วครับภารกิจวันนี้ผิดคาดเก่งมากลูกชายพ่อ
ไม่ร้องเลยร้องแป๊บเดียว
แม่ก็เก่งมากแม่เอาอยู่เลยหมอบอกว่านี่เขายังเจ็บอยู่นะแต่ว่าโดยสัมผัสของคุณแม่เขารู้สึกปลอดภัย
นี่ภูมิใจในตัวหนูมากเลย
ก็ พวกคำแนะนำของคุณหมอเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับมันเป็นคำแนะนำเฉพาะส่วนบุคคลเดี๋ยวให้ผมกับพลอยไปตกผลึกก่อนเดี๋ยวมาแนะนำให้ว่ามันมีอะไรที่ควรทำไม่ควรทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่าวัคซีนตับอักเสบบีเข็มที่สองเรียบร้อยเดือนหน้าต้องมาอีกเจ็ด
เดือนหน้าชุดใหญ่
อะไรนะเจ็ดอย่างสองเข็มเอาไว้แค่นี้กันเอง
พลอยเองและพร้อมเองไปแล้วครับบาย
ยังไม่ยอมกลับบ้านหิวก็ต้องกินกำลังจะกลับไงจ๊ะ
อะไรครับ หิวหิวหิวห่วยห่วยห่วย
กินเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วนะพร้อมนะ
ครับผม